จะเป็นของเท้าแต่ว่าเท้าใส่ชื่อ
มีหลายคนเลยค่ะ
คือของยอดทั้งหมดจะไปยังไง
ร้าน 5 6หนูก็ส่งเป็น 6,000 นอกจากเขาลดราคาให้เอ้ยอันนี้5ไปอะค่ะ อิงจะต้องจ่ายเป็น 1,250 บาท แต่คือก่อนหน้านี้อิงจ่ายแค่มือละพัน
ลูกแชร์นี้ประมาณเราหมดเลย
ไม่ค่ะ ประมาณจริงๆแล้วประมาณ 30 กว่าค่ะแต่คืออิงก็จ่าย
สน.ท่าข้ามนี่เรื่องอะไรครับยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
คือก็จะเป็นในเรื่องของแชร์ค่ะ เป็นการที่แชร์ของ บ้านเท้าอุ้มออมหมื่นออมทองเนี่ยนะคะ ได้มีการแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้พวกเราเนี่ยได้เข้าไปลงทุนนะคะ เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนเป็นในเรื่องของกำไร การลงทุนนี้ก็คือลงทุนเป็นเงิน แล้วก็ตอบแทนเป็นดอกเบี้ยค่ะ ค่ะ แต่ทีเนี้ยในสาเหตุที่เรามาวันนี้เนี่ย เพราะว่าเขาได้มีการแบบเหมือนประกาศว่าแบบมียอดของคนที่แบบไม่สามารถชำระได้ เขาเองไม่ไหว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนเราแค่รู้สึกว่าเราแล้วทำไมเขายอมให้กับคนที่ อยู่มือต้นมือต้นก็คือเป็นมือที่เอาเงินออกไปค่ะ แรกๆ แบบเอาออกเงินไปเยอะเยอะมากค่ะ เพราะว่าอย่างในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ก็คือว่าเขามีการประกาศ หน้าบ้านนะคะ อันนี้คือวันที่ 5 กรกฎาคม เป็นครั้งแรกที่เขาประกาศว่าเขาจะขอแขวนยอดคำว่าแขวนยอดก็คือว่าคนที่เป็นมือที่เอาเงินไปแล้วแล้วไม่จ่ายเนี่ย เขาจะไม่จ่ายให้กับ มือเขาในการแบบรันวงครั้งต่อไปอะค่ะ ซึ่งลูกแชร์หลายคนก็ยอมรับได้ แต่พอมาวันต่อมาอันนี้เป็นวันที่ 5 ผ่านไปแค่ เหมือนว่าไม่ทันข้ามคืนค่ะ
ถือห่างๆนิดนึงถือนิ่งนิดนึงครับ
เป็ นวันที่ 7 ค่ะ เขาก็มาประกาศอีกว่าเขาไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามีคนแบบเหมือนมาฉวยโอกาสตายเพิ่มขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนที่เป็นมือตายทุกมือเนี้ยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่เป็นเพื่อนเขาหมด เพราะว่าเป็นคนชาวจังหวัดยโสธรทั้งหมดนะคะ แต่มันเกิดคำถามว่าเป็นระดับแบบเหมือนกันเป็นราชการ แล้วทำไมคุณมาทำแบบนี้ บวกกับว่าคุณมีการแบบคิดหรือเป็นขบวนการที่จะฉ้อโกงให้แบบ ผู้เสียหายเนี่ยเดือดร้อนกันรวมมูลค่าเนี่ยก็เกือบ10 ล้านนะคะ ซึ่งมองว่ามันไม่น่าจะเหมาะสมอะค่ะ
กลุ่มผู้เสียหายเข้ามาร้องทุกข์ที่สน.ท่าข้ามเรา ผมก็เลยเตรียม คืออย่างนี้นะในส่วน คดีฉ้อโกงเนี่ยมันเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ซึ่งมันมีความเสียหาย ซึ่งถ้าเราเร็วเรามีข้อมูลเยอะเนี่ยเราก็จะ ประสานกับทางธนาคาร ทางปปง.ทางสำนักงานที่ดินหรือ ไหนๆที่คิดว่าเขามีทรัพย์จะได้ทำการอายัดไว้ก่อน นะในตรงนี้ถ้ามีข้อมูลก็บอกมานะผู้เสียหายเข้ามาร้องทุกข์ที่สน.ท่าข้ามเรา ผมก็เลยเตรียม ต้อนรับในส่วน
นะคะ กับทุกๆคนทุกฝ่ายนะคะเนาะแล้วก็เรื่องยื่นไว้ที่ทางฝ่ายปกครองแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเรื่องจะเงียบหายหรืออะไรนะคะเพราะนั้นก็เดี๋ยวเราก็จะทำตามกระบวนการนะคะ ค่ะ
ครับสอบถามทางเจ้าที่สำนักงานเขตนะครับ
สบายใจได้
ในส่วนนี้ครับของเขตเองเนี่ยมีมาตรการหรือมีการดำเนินการขั้นตอนหลังจากนี้ต่อไปยังไงครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ก็คือมันสิ้นสุดกระบวนการก็คือน้องเขาไปยื่นหนังสือแล้วถูกไหมคะเพราะนั้นต่อไปก็เดี๋ยวก็คงจะดำเนินการนะคะในส่วนรายละเอียดอื่นๆนี้ก็คือ ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องเป็นตามขั้นตอนค่ะ
ในส่วนของทางวินัยได้มีการมาตรการลงโทษ
นะคะ ยังค่ะยังค่ะนะคะอันนี้พี่ขอยังไม่พูดดีกว่านะคะเพราะว่าเราเพิ่งจะยื่นเรื่องเนาะก็คงจะตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ
ในส่วนของผู้เสียหายเองอะครับ
เนาะ
หลังจากที่มายื่นเอกสารแล้วมายื่นเรื่องร้องเรียนแล้วเนี่ยในส่วนของเราเองเนี่ยมีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนหรือว่าหลังจากนี้จะมีมาตรการอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะก็คือถามว่าพึงพอใจไหมคือต้องบอกค่ะว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเหมือนแบบว่าให้การแบบต้อนรับทุกคนเป็นอย่างดีเพราะว่าอย่างน้อยเราก็คือเป็นผู้เสียหายแล้วก็ทางพี่ๆทั้งผอ.แล้วก็ในทุกส่วนฝ่ายค่ะก็เหมือนให้เขาเรียกว่าต้อนรับที่จะแบบให้เราให้โอกาสเรามายื่นความจำนงของการที่จะสอบในเรื่องของพฤติกรรมของ ราชการคนนี้ค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าอาจจะเพิ่งมาบรรจุแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านโปรของการทำงานก็จริงแต่อิงมองว่าในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าความเสียหายทั้งในองค์กรหรือว่าจะเป็นในภาคของชื่อเสียงเกี่ยวกับหน่วยงานของราชการอันนี้มองถึงความเหมาะสมแล้วก็เชื่อว่าบางทีอาจจะเป็นข้อคิดให้กับ คนที่แบบอาจจะคิดทำผิดอยู่หรือแบบแค่เขาทำแบบนี้บางทีเขาอาจจะทำให้เกิดความเสียหายแล้วมันเสื่อมเสียไปมากมายอะค่ะแล้วก็ทางพวกอิงเนี่ยก็คือจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเหมือนกันค่ะเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนค่ะ